งานขัดทำความสะอาด จัดชุดนี้ไปช่วยให้เบาแรงขึ้นเยอะเลยนะคะ ขัดแรงขัดสะอาด แนะนำชุดแปรงขัดอเนกประสงค์ไร้สาย ไม่ว่าจะขัดห้องน้ำขัดตามซอกตามมุม ขัดล้างพื้น ขัดล้างรถ ขัดเงารถได้หมดเลยนะคะ เพราะเขามีหัวแปรงมาให้ตั้ง 8 แบบ สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสม จะต่อเป็นแบบด้ามสั้นหรือด้ามยาวก็ได้นะคะ หัวแปรงสามารถปรับงอได้ มีไฟบอกระดับแบตเตอรี่ ปรับความแรงได้ถึง 3 ระดับ อุปกรณ์ทั้งหมดจะมาในกล่องเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ